นั่งด้วยได้ไหมครับ
พี่ต๊อบ
เอาแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าซีรีส์จบคนไม่จบเว้ย
หน้าเหมือนกันอยู่ไหมอ่ะ
มีมีแบบมีเหมือนฉากในซีรีส์ไหม
อะไรนะพี่โอ
อยากเห็นไหมทุกคนอยากเห็นไหม สักจุ๊บหนึ่งได้ไหม เอาแล้วคุณไม่รู้เหรอว่าเฮียตุ้มตั้มเป็นหมัมหมี อะไร
นี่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  ครั้งนี้ผมจะไม่หลบแล้ว
sound พร้อม speed พร้อมนักแสดงพร้อมหนึ่งสองสาม action
เชครับ ผมขอจูบคุณได้ไหม เอ๊ะบทมันว่าไงนะ
โอเคครับและนี่คือชอกะเชคู่กัน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ฟอสบุ๊ค